เริ่มครับ เดี๋ยวเพื่อนผมจะเล่น
ไฟฉาย ไฟ
เกมผีแม่ชีให้ดูนะครับ
ผีเวทีอะไรเกมไอ
เกมอายให้ดูนะครับผมพูดผิดขอโทษครับ
เดี๋ยวก็
ไปเลยครับเริ่มแล้วครับ
แต่คราวนี้ผมจะได้แบบกราฟิกกราฟิกกลาง
ใช่ครับ
กราฟิกกลางนะ จะมาขึ้นวิ่ง มันขึ้นวิ่งมันขึ้นวิ่ง
เขาเริ่มแล้วครับเขาเริ่มแล้วครับผีมาแล้วครับ
โอ้
เมื่อกี้ผีเข้ามาเลยนะ
ผีไม่ได้เข้ามา ไม่รู้ว่าผีเข้าได้แล้วไหมไม่รู้หรอกพวกเรานายพวกเราไม่รู้หรอกว่าผีมันเข้าได้หรือไม่ได้มันขึ้นวิ่งอีกแล้ว ไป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 เข้ามีปิดประตู โอ้ โอ้ ตอนนี้เลข อันนี้เป็นกราฟิกกลางไฟฉายปิดเลยโอ้โหมอกมอก
มีโบอ่ะมีโบอ่ะมีโบ
นายมันเข้าห้องไม่ได้เมื่อกี้อ่ะมันมองไม่เห็นฉันมันมองไม่เห็นฉันตอนที่ฉันอยู่ในห้องนาย กดเดินตัวก็ไม่ได้ ถ้าเป็นเกมของจริงอ่ะมันจะกดได้เว้ย เปิดประตูสู่อาเซียน ไม่ลืมกดผี เอาเร็วช่วยเก็บดิ นี่มันโหมด เอส ดี หรือว่าอะไรกันแน่เนี่ย นี่มันลงชั้นล่าง มันไม่ได้ลงชั้นล่างมันอยู่ชั้นบน แต่เราก็รีบดีกว่ารีบดีกว่าก่อนที่มันจะลงมา ปึ๊บปึ๊บเข้าห้องนี้ปิดประตู เอาจริงอะ เล่นแบบ เล่นแบบว่าไฟฉายปิดอะ คือแบบว่า โอ้โหอยากกระโหมด เอส ดี ยังเลย ที่อะไรกันเนี่ย เอาจริงเออ ลงลงเร็ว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  เนี่ย สวยแล้ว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  รีบมาเข้าห้อง ประตูอ้าวประตูมันมัน อ้าว ไม่ได้ประตูมันเป็นไรอะ
ได้แอบจะเห็น
ประตูมันเป็นไร ประตูประตูประตูหัก
ประตู
ประตู
ได้ได้
นายประตูเข้าแบบลูกอ้า
กันไป
เปิดมาพอดี ประตูข้างทางถึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาเลย
โอ้โหมัน
ออกมา
เสียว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 ผีเหลือเกินเสียวผี เอาอยู่ดีๆก็มีคนตาย
เฮ้ย
ไม่รู้ เอาไงดีอะเราต้องขึ้นไปชั้นบนด้วย ตอนนี้มันมันอยู่ชั้นไม่มันกำลังจะลงมา ไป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  โอ้เกือบไปทันเกือบไปทันเกือบไปทัน ไม่ทันแล้ว มันขึ้นมาจากนี้ มันยังอยู่ชั้นล่างนะ แต่คราวนี้มันอยู่ เฮ้ยเขาห้องนี้อยากปลอดภัย ประตูโหโชคดีเราขึ้นมาทัน
บอกไปว่า
ตอนนี้ฉันขนลุกไปหมดเลยนาย ไปเร็วรีบไปเลยปิดประตู เอาที่ฉันเก็บถุงยังเนี่ยเก็บไปเก็บ ฉันฉันจะไปห้องนี้อ้าว คนเดี๋ยวก่อนนะ ห้องนี้ก็ไม่มีใครปิดประตูมีคนตายหน้าห้องด้วย ผีก็ซื้อ นายฉันอยากให้นายเข้ามาเล่นนะ <laughs> นายเห็นแล้วเหรอ
ฉันบอกเลย
ไม่บอกนะ เกือบตก อยู่ไหน โอ้นายจะตกลงไปชั้นล่าง ไปดิ
ฮาบิโบฮาบิโบฮาบิโบ ฮาบิโบบายฮาบิโบ
แต่ว่าผีมันทะลุประตูได้ไงเนาะนาย
มันมันใช้มิติ มันมันใช้มอสเหมือนนาย
ไม่ ไม่ ไม่มีใครเป็นผีกระสือแล้วนะเป็นไม่มีใครเป็นผีกระสือมันแค่บอทมันเป็นแค่บอทอะนาย มันไม่ใช่จริงหรอก
ไม่ผีก็คือ
เอานายไม่ใช่ไข่ถุงมือคือถุงไหน อันไหนอะ ถุงไหนอะนายถุงไหนนั่นขาด
เพื่อเขาน่าจะไปแล้ว
บ้าไม่ใช่หรอก อยู่ชั้นนี้อีกแล้ว ไม่มีฉันก็เก็บไปแล้ว
ไปไป
มันอยู่ไหน มันลงไปชั้นล่างนะ รีบไปเลยเร็ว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 มีคนมามีคนมา นายช่วยหายฉันหน่อยว่าฉันขาดในตกอยู่ห้องไหน เดี๋ยวจะต้องรอผีกระสือขึ้นมา ตอนนี้ไม่ยังอยู่ชั้นล่าง โอ้นายมันยังอยู่ชั้น นี่เหรอ ชั้นละอยู่ชั้นล่าง มันจะขึ้นมาไหม สรุปมันไม่ขึ้นมานะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วไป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  ฉันว่าต้องหาสักห้องนึงเนี่ย ไม่ใช่ว่าชั้นล่างเหรอ ใช่ว่าชั้นล่างแน่เลย ชั้นล่างแน่เลยโอ้ย เอา นายใช่ว่าชั้นล่างละ ใช่ว่าชั้นล่างแล้วอุ้ย อะไรอย่างอะ อีอย่างอะนาย มันอีอย่างอะ
ดันมันออกไป
ไม่ออก โอ้ยมันขึ้นดิ โอ้โหโชคดีนะที่มันฆ่าคนอื่นอะ
ได้ครับ
ไม่ใช่ นายไม่ได้ใส่หมวกด้วย อันนี้โว้อันไม่ใช่เว้ยมันอยู่ชั้นไหนอะ เอามันอยู่ชั้นล่าง มันก็กำลังจะขึ้นมานั่น โอ้โหอย่างกระบฏในทีมเลย โอ้
เย้
ไป
ไม่ขึ้นเลย
ยังอ่ะ โอ้โห ถ้าบอกเลยว่าถ้าโดนผีกระสือฆ่าหรือตกแมปอะ คลิปนี้จะจบลง